ผมก็ต้นทุนไม่เยอะนึกออกไหมฮะแล้วก็คือพอต้นทุนไม่เยอะเนี่ยนะผมซื้อของเดือนแรกไม่ถึง 2,000 บาทอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่พูดบ่อยมาก แต่ก็ทำ 12% ได้ สิ่งที่ผมทำคืออะไรผมรู้ว่าถ้ากำลังซื้อผมน้อยเนี่ยผมก็ต้องเปิดใจคนในครอบครัวให้ได้ อันนี้ทำตั้งแต่เป็นนักศึกษาเลยนะก็เริ่มคุยกับพ่อคุยกับแม่นะแต่ว่าผมศึกษาก่อนนะนึกออกไหมครับเวลาผมฟังสินค้าแต่ละตัวเนี่ยที่ upline สอนหรือใน center เนี่ยผมก็ตั้งใจจด แล้วไม่ใช่ตั้งใจจดตั้งใจจะพูดให้ได้ด้วยทุกตัว คือเน้นมากตั้งใจมากแล้วก็พยายามใช้เท่าที่ใช้ได้แล้วก็ใช้อย่างตั้งใจ นะพอเราตั้งใจจดนะพอเราตั้งใจพูดเมื่อก่อนไม่มีสไลด์ด้วยมีแต่แฟ้ม นึกภาพออกไหมเปิดแฟ้มนิวทริไลท์เปิดแฟ้มอาร์ติสตี้อะไรเงี้ยแฟ้มกรองน้ำกรองอากาศมีแต่แฟ้มอย่างเดียวเลยไม่มีสไลด์ไม่มีคอมเลยนะครับ แต่เราตั้งใจแล้วเราก็พูดได้ทุกตัวนะครับ พอเราพูดได้นะต่อให้ไม่ได้พูดดีมากเนี่ย มันก็ทำแล้วได้ผลจริง แค่พอพูดได้บ้างอธิบายว่าได้ว่าสรรพคุณมันคืออะไรอย่างเมื่อกี้นะครับที่เขาแชร์ให้ดูอะนะครับจริงๆก็ทำแค่นั้นเลย ผมก็ทำ 12% ได้ผมก็เปิดใจพ่อเปิดใจแม่ทำให้เขารู้ว่าเฮ้ย ตอนนี้ผมจะทำธุรกิจนี้ละ ก็จะตั้งใจละนึกออกไหมนะครับ แล้วก็เขาก็ support นึกออกไหมแล้วสินค้าเราก็ดีจริงไงแล้วพอเขาใช้เขาก็ชอบพอเขาชอบเขาก็บอกต่อก็เริ่มไปญาติฝั่งพ่อญาติฝั่งแม่เริ่มไปลามไปถึงที่ทำงานพ่อที่ทำงานแม่แป๊บเดียวเอง 2-3 เดือนผมมีลูกค้าเกิน20คนแล้วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกพวกเราว่าแค่ทำ 30,000 PV คืออะไรคือแค่ทำครับ และผมบอกตัวเองเสมอว่าเอ้ยยิ่งเราทุนน้อยนะเรายิ่งต้องขาย ถ้าทุนไม่เยอะแล้วไม่ขายด้วยเนี่ย โอ้โห <laughs> มันจะสำเร็จได้ไงถูกปะ ทุนน้อยต้องขายต้องขยันต้องกล้าเปลี่ยนแปลงนึกออกไหมต้องกล้าลงมือทำต้องกล้านัด เราถึงจะ เขาเรียกว่า สู้คนอื่นเขาได้เอาพูดง่ายๆ <laughs> ถูกปะ เราถึงจะแบบสำเร็จได้อะแต่มันก็ work เนาะแล้วก็เริ่มสำเร็จขึ้นมานะเพราะเนี่ยทำ 12% ให้ได้แล้วเราไม่ได้ทำ 12% เพื่อเป็นแค่ 12% เราต้องมองให้ออกว่าเราทำ 12% เพื่อที่เราจะเป็นเพชร เพื่อจะเป็น FC FCA นึกออกไหมครับ เราทำ 30,000 PV ไม่ใช่เพื่อเป็นแค่ 12% เราทำ 30,000 PV เพื่อจะมียอดธุรกิจปีหนึ่ง 300-400 ล้าน ต้องมองให้ออกก่อน โอเคไหมเนาะทีนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับก็คือ ทำยังไงนะครับ ให้เราทำธุรกิจ Amway เนี่ยแล้วรายได้จาก Amway เนี่ยเลี้ยงชีพได้ อยากฟังไหม อยากฟังกดหนึ่งมาหน่อยนะครับ <laughs> นะครับโอเคนะครับให้กำลังใจคนพูดนิดนึง <laughs> ทำยังไงให้ทำ Amway และรายได้แซงงานประจำพูดตรงๆแบบนี้เลยไม่ต้องอ้อมเลย ไม่ว่าตอนนี้งานประจำรายได้เท่าไหร่นะเราจินตนาการเล่นต้องฝึกฝันก่อนฝึกฝนโอเคไหมคิดเล่นๆก่อน คุณจินตนาการตอนนี้รายได้จากงานประจำคุณเท่าไหร่คิดในใจไม่ต้องบอกเพื่อนคิดในใจ หรือคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณเปิดร้านอะไรก็ได้คุณรายได้กำไรต่อเดือนเท่าไหร่ ถ้าคุณทำ Amway แล้วคุณมีรายได้เทียบเท่าหรือมากกว่า สัก2เท่าเนี่ย คุณว่าดีไหม ลองคิดเล่นๆรายได้เท่ากับหรือมากกว่างานประจำเดิมสัก2เท่าอ่ะดีไหม เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำ Amway ยังไงให้มันได้เกิดเหตุการณ์นั้น โอเคไหมคุณรายได้สมมติงานประจำเงินเดือน40,000คุณทำแอมเวย์รายได้เดือนละสัก100,000เงี้ย ทำยังไงให้เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับข้อที่หนึ่ง นะครับข้อที่หนึ่ง คุณต้องมีงานพื้นฐานทุกวัน ข้อที่หนึ่งนะมีงานพื้นฐานทุกวัน วันนี้ใครได้ทำเคสบ้าง วันนี้งานพื้นฐานคืออะไรนะครับ ถูพื้นกวาดบ้านนะครับอ๋อไม่ใช่อันนั้นงานพื้นบ้าน งานพื้นฐานมีอะไรบ้างสปอนเซอร์ sharing สินค้า service จัด house meeting อะไรพวกนี้คืองานพื้นฐานทั้งหมดโอเคไหมได้คุยเรื่องธุรกิจได้คุยเรื่อง product ได้จัด house meeting ได้ติดตาม downline อันนี้คืองานพื้นฐาน โอเคป่ะ วันนี้มีใครได้ทำงานพื้นฐานแล้วบ้างอย่างน้อยหนึ่งงานพิมพ์A มาหน่อย A พิมพ์ A มาหน่อยมีไหม ใครได้ทำอย่างน้อยหนึ่งเคส ได้ผลไม่ได้ผลไม่เป็นไรนะแต่ได้คุยอ่ะ เอาไม่เอาไม่รู้นะเอ้ยแต่ได้เปิดสไลด์นั่งคุยกันอ่ะ คุณแค่ทำอย่างเงี้ยให้ได้ทุกวันคุณผ่านข้อแรกละ โอเคป่ะ ไม่สำคัญว่าจะคิดดีแค่ไหน สำคัญว่า ลงมือทำหรือเปล่าเอาแล้วว่าจริงไม่จริง ไม่สำคัญว่าเราจะเก่งแค่ไหน สำคัญว่าเราได้เอาความเก่งเราไปใช้บ้างหรือเปล่าถูกไม่ถูก ถูกไหมความเก่งที่อยู่แต่กับบ้าน ไร้ความหมาย สติปัญญาที่มากมายแต่ไม่ได้ใช้ ไร้ความหมาย ถูกไหมทัศนคติที่แบบโคตรบวกเลย แต่ไม่เคยได้ใช้เลย ไร้ความหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องแรกทำงานพื้นฐานให้ได้ทุกวันแล้วทำยังไงให้ได้ทำงานพื้นฐานทุกวันลองพิมพ์มาหน่อยทำยังไงเราถึงจะทำงานพื้นฐานได้ทุกวันครับ ทำไงถึงให้นัดเคสได้ทุกวันมีเคสทุกวันพิมพ์อะไรมาก็ได้อยากรู้ว่าพวกเราคิดยังไง อยากให้เป็น two way ทัก15 พลัส โอเคมีอะไรอีกมีอะไรอีก ทำยังไงให้เราได้ทำนะครับ ลงงานล่วงหน้า นะครับโอเค ถ้าถามผมนะทุกคนตอบถูกหมดเลยนะ ถ้าถามผมนะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำทุกวันคือ เราต้องมีรายชื่อส่ง upline ทุกวันครับ เพิ่มรายชื่อทุกวัน โอเคไหมครับเพิ่มรายชื่อทุกวันตามที่ระบบเราสอนเนี่ยเพิ่มรายชื่อทุกวันเดี๋ยวพอเราเริ่มเพิ่มรายชื่อทุกวันเราก็จะ advance ขึ้นมาเป็น เข้าเรื่องได้ทุกวัน โอเคไหมครับพอเข้าเรื่องได้ทุกวันเดี๋ยวก็จะเริ่มมีงานพื้นฐานทุกวันแล้วพอคุณมีงานพื้นฐานทุกวันนะคุณจะรู้เลยว่าโหการเป็น20%นะโคตรง่าย ไม่เป็น21อะยากกว่าอีกนี่ เหนือไหมฟังแล้วดูเวอร์ไหม เป็น20%นะโคตรง่ายจริงวันหนึ่งนะคุณเข้าใจผมเลยตอนผมเป็น20%ครั้งแรกนะ ผมแม่งโคตรยากเลยเป็นวันสุดท้ายของเดือน สิ้นเดือนแล้วก็โอ้โห ปิดยอดกันแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอ่ะ มีใครเคยปิดยอดที่ช็อปไหมครับพวกเราไม่ค่อยชินใช่ไหมส่วนใหญ่เราปิดยอดกันในเว็บใช่ไหมสมัยก่อนผมปิดยอดที่ช็อปอ่ะปกติช็อปปิด3 ทุ่มใช่ไหมแต่วันปิดยอดมันจะดึกเป็นพิเศษครับ เพราะคนมีความฝันเยอะนะครับ หมิวก็บอกหมิวทันนะครับนะครับพี่สมก็เคยใช่ไหมพี่ ปิดยอดที่ช็อปออสเตรเลียเหรอครับพี่ <laughs> นะครับ เนี่ย 21% นี่แบบโอ้ย แทบจะแบบวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วแบบนอน พุ่งตัวแล้วเอาลิ้นแตะ <laughs> อะไรยื่นได้ยื่นไปก่อนนึกออกปะ แต่ทุกวันนี้นะให้ไม่เป็น21นะยากกว่าอีก นึกออกไหมครับ ยอดเป็นร้อยร้อยล้านต่อปีแล้วอะไม่เป็น21แม่งยากกว่าอีก เชื่อผม step แรกนะทำงานพื้นฐานให้ได้ทุกวันมีรายชื่อเพิ่มทุกวัน โอเคไหมครับ small win นะครับเรื่องแรกนะทำงานพื้นฐานให้ทุกวันข้อที่2ครับ เราจะทำ Amway เลี้ยงชีพได้นะจะมีรายได้แซงงานประจำแซงธุรกิจส่วนตัวนะข้อที่2นะ ทำงานพื้นฐานเองให้เร็วครับทำงานเองเป็นให้เร็ว พูดก้าวสไลด์เองให้เร็ว พึ่งพา upline ให้น้อยที่สุด เหมือนที่ผมพูดไปในเมื่อ week ที่แล้วนะครับไม่สำคัญว่า upline เราเก่งมากหรือน้อย สำคัญคือเรารู้หรือยังว่าเราเนี่ยต้องเก่งให้ได้ เราไม่เก่งวันนี้ไม่เป็นไรแต่เรารู้หรือยังว่าสุดท้ายเราต้องเก่งให้ได้ โอเคไหมนะครับคุณต้องเก่งขึ้นให้ได้เพราะถ้าคุณมี upline ที่เก่ง ยินดีด้วยครับ คุณจะมี upline เป็นเพชรเป็นของตัวเอง <laughs> แต่ถ้าคุณเก่งคุณจะเป็นเพชร โอเคไหมพูดเองให้เป็นให้เร็วนะครับสไลด์สินค้าเวลาคุณไปจัด house meeting กับ upline เนี่ยเวลา upline มอบหมายให้คุณพูดนะโอ้โหคุณจงดีใจเลยเพราะคุณจะพูดสไลด์นั้นอย่าง ช่ำชองแน่นอน โอเคไหมนะครับแล้วพอคุณทำเองบ่อยๆทำเองบ่อยๆนะครับ downline เห็นคุณทำเองบ่อยๆเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเออว่ะคุณเก่ง ดีจังเลยอยากเก่งแบบคุณบ้างอ่ะแต่พอเวลานัดงานด้วยกันแล้วคุณไม่เคยพูดอะไรเลยไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ downline เขาก็จะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเก่ง นึกออกปะเพราะเนี่ยข้อที่2นะทำงานพื้นฐานเองได้เร็วนะครับ ข้อที่3ครับ จะมีรายได้แซงงานประจำได้นะข้อที่3นะสำคัญนะข้อนี้นะ มี6สาย active ให้เร็วที่สุด มี6สายมาประชุมให้เร็วที่สุด โหเรื่องนี้ผมพูดตั้งแต่เมื่อไหร่นะจำได้ไหม มี6สาย active นะครับผมพูดเรื่อง6สาย active เนี่ย ตั้งแต่ปีบัญชีที่แล้วนะ เวลาผ่านไปเร็วไหมผมว่าผมพูดเรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ยไม่ต่ำกว่า6เดือนละ เท่าที่จำความได้นะมีใครจำได้บ้างมีใครจำได้บ้าง ว่าเฮ้ย6สายมาประชุมยกมือหน่อยยกมือหน่อยพิมพ์6มาหน่อยพิมพ์6มาหน่อยมีใครจำได้บ้าง พิมพ์มาพิมพ์มานะใครพิมพ์มาก็ขอให้มีเร็วๆนะครับ คนที่พิมพ์มานะครับ แล้ววันนี้มียังเอาไม่ใช่หยอกหยอก <laughs> นะครับในใจหลายคนบอกกูไม่น่าพิมพ์เลยนะครับ พูดเล่นแซวหยอกหยอกนะครับมีอะไรก็ไปลงกับเอกนะครับผม พ่อค้าชานมนะครับไม่พอใจอะไรก็ไปลงที่เอกนะครับ <laughs> ก็ถือว่าหยอกหยอกกันนะครับ แล้วเรามี6สายหรือยัง โอเคป่ะจะได้เตือนสติไงเดือนนี้เดือนอะไรละ ตุลาแล้วนะครับพี่น้องโอ้โหเร็วไหม มี6สาย active มี6สาย active เนี่ยถ้าคุณมี6สาย active นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ โอเคช่วงต้นคุณอาจจะยังไม่มีสาย 21% แต่พอคุณเริ่มมี6สายที่มาประชุมตลอด6สาย active คือมาประชุมทุกงานอะ ทุก Begin Bus Bridge Beyond ทุกงานคุณมี6สายที่เป็นแบบเนี้ยแต่ละสายก็จะเริ่มเป็น 9% 12% 9% 12% ตัวคุณเองอ่ะอัตโนมัติ 21% แล้วพอคุณมี6สายมาประชุมจริงไม่จริงถูกไหม มี 12% 6สายคุณเบรกทุกเดือนแล้วคุณทำ 30,000 PV ได้ด้วยอีกต่างหาก ถูกไหม2คือรายได้คุณเยอะครับ ผมนะพูดตามตรงอันนี้คุยกันแบบผู้นำนิดนึงนะ ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดกับพวกเราหมายถึงพูดกับคนที่เป็นผู้นำแล้วนะ ทำไม ถึงไม่ downline ผมบางคนทำไมถึงไม่ยอมทำเขาเรียกว่าไง ให้มีสายเยอะๆอ่ะ เพราะยิ่งสายเยอะรายได้ยิ่งเยอะเราเข้าใจความหมายป่ะตอนผมเริ่มต้นนะผมคิดเนี่ยตลอดเวลาเลยทำยังไงให้เรามี20สายทำยังไงให้เรามี20สาย เพราะเราเข้าใจแผนการตลาดไงยิ่งสายเยอะรายได้ยิ่งเยอะ ถ้าเรารายได้เดือนละ200,000ได้เราจะรายได้เดือนละ30,000ทำไมเราว่าจริงไม่จริง ถ้าเรารายได้เดือนละ600,000ได้เราจะรายได้เดือนละแสนทำไมถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคิดตลอดเวลาว่าทำไงให้มีสายเยอะ แล้วพอเรามีสายเยอะเนี่ยมันก็เจอ6สายที่ ทำให้เราขึ้นมาเป็นเพชร ผมไม่ได้มี6สายมาประชุมแล้วผมเป็นเพชรนะ ผมมีมากกว่านั้น แล้วมันมี6สายที่เกิดคุณนึกออกปะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนะคุณทำ6สาย active ก่อนโฟกัสมี6สายมาทุกงานประชุม เพิ่มปีเดือนละ2สายก็ได้สาย2สายก็ได้แต่เพิ่มทุกเดือน เดี๋ยวพอคุณมี6สายที่มาประชุมนะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ คุณจะเริ่มมี3สายที่แข็งแรง คุณจะเริ่มมี3สายที่ดีแล้วนั่นแหละคือจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเริ่มเป็นมรกต โอเคไหมครับ ข้อ3นะทันไหม มี6สาย active นะ ข้อ4นะครับ อันนี้ผู้นำนิดนึงเนาะ ตั้งเป้ามีคนมาประชุมเกิน20คน พอเริ่มมี6สาย active นะ step 4นะทำยังไงก็ได้ให้มีคนมาประชุมรวมๆกันเนี่ยเกิน20คน ทุกงาน โอเคไหมครับ โอเคนะชัดเจนนะมีคนเยอะนะครับ มา20คนพอคุณเริ่มมีคนมาประชุมครบ20คนแล้วคุณมีคนสาย active นะ ตัวคุณเองจะเริ่มเป็น 20% อัตโนมัติแบบต่อเนื่องมั่นคงนะนี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็น Founder Platinum นี่คือจุดเริ่มต้นของการ Qualify Trip ต่างประเทศ โอเคปะ นี่คือจุดเริ่มต้นของการแตะแสนแรก แสนแตกแสนแตก แสนแตกบ่อยๆเดี๋ยวจะเริ่ม500,000แตกเดี๋ยวจะเริ่มล้านแตกโอเคแต่ต้องแสนแตกก่อน โอเคปะ มีคนมาประชุมเกิน20คนทันไหมทันไหมทันไหมข้อที่อะไหรครับ ข้อที่5ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่5นะข้อสุดท้ายนะ สามารถทำให้มี downline ที่ทำเองเป็นเพิ่มขึ้นในองค์กรได้ โอเคไหมมีคนพูดสไลด์เองในองค์กรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยเดือนละคนสองคนแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีคนทำเองได้แก้ปัญหาเองเป็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในองค์กร ถ้าคุณทำ5ข้อนี้ได้เนี่ย เชื่อผมในระยะเวลา 1-2 ปีเชื่อว่ารายได้คุณแซงงานประจำแน่นอน เราไม่ได้เข้ามาทำ Amway เพราะเราต้องการรายได้เสริม โอเคไหมครับ เราไม่ได้เข้ามาทำ Amway เพราะเราต้องการมีรายได้เพิ่มขึ้นหลังเลิกงานเดือนละหมื่นสองหมื่นไม่ใช่ครับ เราเข้ามาทำ Amway เพราะเรามาสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเราเข้ามาเพื่อเปลี่ยนชีวิตอ่ะ เราเข้ามาเพื่อ ทำให้ลูกเราเรียนอินเตอร์ได้อ่ะ นึกออกปะ วันที่ลูกอยากไปเรียนต่างประเทศเราส่งเขาได้เราเข้ามาเพื่อ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทั้งครอบครัว เราเข้ามาเพื่อทำให้เรามีอิสรภาพเราไม่ได้เข้ามาเล่นๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เชื่อผมนะครับ5ข้ออ่ะทวนอ่ะไหนใครจดพิมพ์มาหน่อยนะข้อหนึ่งอะไรครับข้อหนึ่ง ดูดิใครตั้งใจเรียนบ้างนะครับ โอ้โห นี่โอ้โห พ่อค้าชานมมาคนแรกเลยนะครับ ถามข้อหนึ่งตอบมา5ข้อเลยนะ สุดยอดจริงนะครับสุดยอดจริงนะครับ นะครับต้องมีงานพื้นฐานทุกวันนะครับข้อ2ก็ทำเองเป็นให้ไวเนาะ3ก็มี6สาย active ให้เร็วที่สุด4นะครับตั้งเป้ามีคนมาประชุมเกิน20นะครับข้อ5นะครับ มี downline ทำเองเป็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคไหม นะครับก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ วันพรุ่งนี้จะมีงาน Bus Pride นะครับ Bus Pride 9% โอเคไหมมาเจอกันนะครับทาง Zoom นะครับใครที่ qualify แล้วก็เข้า Bus Pride ใครที่ยังไม่ qualify เนาะก็ยังมีเวลานะครับ <laughs> ถึงบ่ายโมงวันพรุ่งนี้เป็น 9% นะครับก็ลองไปไฟดูนะครับ เนาะแล้วก็งานสำคัญที่สุดเลยคืองานอะไรครับ Bus Beyond นะ 11-12 พฤศจิกายนนะครับ มาเจอกันนะครับทุกคนโอเคไหมก็ สู้ๆนะครับก็มาเจอกันที่งาน Bus Beyond ทำตัวเองให้เป็นสแตมป์นะครับ คือ ต้อง stick อ่ะเขาเรียกว่าอยู่กับ สิ่งนั้นจนถึงที่หมายอ่ะโดยไม่ออกไปไหน อย่ามามาหายหายอ่ะนึกออกปะ เหมือนเรียนหนังสืออ่ะ คือจบป.2 ขึ้นป.3 จบป.3 มาป.2 จบป.2 ขึ้นป.3 อีกรอบนึงแล้วไปป.4 ป.4 เสร็จกลับมาป.3 อีกรอบนึง เสียเวลาไหม เสียเวลา ใครที่มาแล้วมาตลอดครับ แล้วคิดตลอดเวลาว่าทำไงให้มีองค์กรเพิ่มขึ้นทำไงให้มีคนมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับเนาะก็สู้ๆนะก็มาเจอกันที่บัตบิยอน